โอ้ยนี่ดูเป็นคนดูแลสุขภาพมากเลยนะ
ใช่ค่ะคุณคะดิฉันรักสุขภาพมาก
ถ้าเกิดรักสุขภาพนะแนะนำความคุ้มครองสุขภาพดี
ค่ะ
เฮลท์ นี่เพิ่งไปซื้อมารู้ปะเดี๋ยวนี้ค่ารักษาโรงพยาบาลแต่ละครั้งโคตรแพงพี่เตย
ค่ะ
ล่าสุดพี่ที่ทำงานเขาซื้อดี
อ๋อเหรอ
เฮลท์เหมือนกันแล้วเขาอะท้องเสียจนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้ว admit
ท้องเสีย
คือหยุดกินเออต้อง admit เลยนะรู้ไหมคะว่าค่าห้องเดี่ยวปกติค่ายาค่ารักษาต่างๆที่ admit อะเบิกได้หมดเลยในวงเงินห้าล้านบาท
ค่ะ อ่า ไหมถ้าจะซื้อเนี่ยแพงไหมแล้วมีประกันเก่าเนี่ยคือต้องยกเลิกปะ
เอาจริงๆไม่ต้องยกเลิกซื้อเพิ่มเอารู้ไหมคะว่าค่าเบี้ยไม่ถึงวันละสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดบาท
ค่ะ
ถูกมาก
คุณพระ
ถูกมากกับทุนประกันห้าล้านบาทคุณผู้ชมคะที่สำคัญภาษีเยอะนี่ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ค่ะ ต้องซื้อแล้วแหละ
ใช่คือมันดีจริงๆ
<laughs> ค่ะ
สำหรับคนที่แบบเรามีสวัสดิการอยู่แล้ว
อ่า
บางทีค่ารักษาพยาบาลก็แพงถูกปะ
เออไม่พอไง
มีอันเนี้ยเออมีอันเนี้ยคือคุ้มครองไปเลยรู้ไหมคะว่าค่ารักษาต่อครั้งนะคุณผู้ชมค่ะห้าล้านบาทมีไว้อุ่นใจ
ค่ะ ค่ะ